โอกาส ความหวัง การรอคอย สันติสุข กลับคืนมาอีกครั้ง พบกับข่าวสารความเคลื่อนไหวในรายการใต้สันติสุข
ใต้สันติสุข
บินลาบินมา บินเรื่อยมา เล่นลม ชื่นชมธรรมชาติอันที่งามสะอาดตา
เข้าใจ เข้าถึง พัฒนา ตามแนวคิด ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่เมืองต้นแบบ สามเหลี่ยม มั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะต้อนรับเข้าสู่ช่วงของรายการใต้สันติสุขนะคะทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะส่งกระจายเสียงด้วยระบบ เอฟ เอ็ม ความถี่ หนึ่งร้อยสองจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์นะคะดิฉันดีเจเล็กค่ะเฉลียวอินยิ้มทำหน้าที่ดำเนินรายการนะคะท่านผอ.อรวินบุตรวงศ์นะคะผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสุพรรณบุรีควบคุมการผลิตรายการค่ะในช่วงของปีนี้ค่ะเรื่องของนโยบายต่างๆของรัฐบาลในการที่จะแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญนะคะในการที่จะน้อมนำหลักแนวพระราชดำริเข้าใจเข้าถึงพัฒนาแนวคิดปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงแล้วก็โครงการในพระราชดำริต่างๆเนี่ยไปใช้ในการพัฒนาพื้นที่แล้วก็คุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะตลอดจนแผนงานและก็โครงการต่างๆที่เป็นข้อสั่งการของท่านนายกรัฐมนตรีที่ต้องการช่วยเหลือ ในส่วนของผู้ที่มีความคิดเห็นต่างนะคะให้กลับเข้ามาสู่สังคมแนวทางสันติได้นะคะมีโครงการพาคนกลับบ้านให้กลับมามีชีวิตตามปกติสุขและก็ปลอดภัยนะคะรวมทั้งเรื่องของการขับเคลื่อนโครงการเมืองต้นแบบสามเหลี่ยมมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนนะคะซึ่งก็เป็นการต่อยอดในห่วงของปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะการพัฒนาเศรษฐกิจและก็สังคมจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะในสามพื้นที่ไม่ว่าจะเป็น ในส่วนของอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสแล้วก็อำเภอเบตงจังหวัดยะลาด้วยนะคะรวมทั้งประเด็นยุทธศาสตร์ต่างๆก็จะนำเสนอในผ่านรายการของเราแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะต้องการให้พี่น้องประชาชนในหลายๆพื้นที่ทราบความเคลื่อนไหวแล้วก็รวมพลังที่สำคัญที่สุดนะคะในการที่จะช่วยกันสร้างสันติสุขให้เกิดขึ้นนั่นก็คือเรื่องของแนวคิดที่ถูกต้องเกี่ยวกับวิถีชีวิตขนบธรรมเนียมประเพณีนะคะรวมทั้งหลักคำสอนทางศาสนานะคะซึ่งถือว่าเป็นอัตลักษณ์ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้การดำรงชีวิตความเป็นอยู่ซึ่งถือว่าเป็นสังคมพหุวัฒนธรรมที่มีความแตกต่างแต่ว่าสามารถอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนะคะนี่คือเรื่องราวดีๆที่มีในพื้นที่ภาคใต้อีกเยอะแยะเลยทีเดียวนะคะสิ่งสำคัญที่สุดจะเป็นการนำเสนอเรื่องราวที่เป็นจริงนะคะพี่น้องประชาชนได้รับทราบข้อมูลต่างๆนะคะซึ่งเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาดูนะคะว่าในส่วนของภาครัฐนะคะมีโครงการดีๆอะไรบ้างในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้พักสักครู่ค่ะ
รับรู้มาเมื่อวานนี้ ว่าบัดนี้ของดีๆจากเราไป ของนั้นเคยอยู่ตรงนี้ แต่บัดนี้ของดีๆจากเราไป สงสัยว่าจะตอนสาย เมื่อตอนที่ไม่มีใครใส่ใจใคร นึกแล้วก็อดใจหาย ว่าใครนะย่องเข้ามาหยิบเอาไป ทั้งทั้งที่เจอเจอคุ้นเคยกันมาตั้งนาน และแล้วก็กลับกลายหายไปตอนวันเมื่อวาน แม้คิดจะเก็บไปขายคงไม่ได้ราคา คิดแล้วเราจะตายแม้นหากไม่ได้คืนมา ฟักทองของเราฟักทองของเราเสียดายฟักทองฟักทองของเรานั้นหายไป ฟักทองของเรา หายไป คนใด เสียดายฟักทองของเรา หายไป ฟักทองของเรา หายไป คนใด เสียดายฟักทองของเรา หายไป ฟักทองของเรา หายไป คนใด เสียดายฟักทองของเรา แม้คิดจะเก็บไปขายคงไม่ได้ราคา คิดแล้วเราจะตายแม้นหากไม่ได้คืนมา ฟักทองของเราฟักทองของเราเสียดายฟักทองฟักทองของเรานั้นหายไป รับรู้มาเมื่อวานนี้ ว่าบัดนี้ของดีๆจากเราไป ของนั้นเคยอยู่ตรงนี้ แต่บัดนี้ของดีๆจากเราไป ฟักทองของเรา หายไป คนใด ฟักทองของเรา
จังหวัดชายแดนภาคใต้มีความหลากหลายทางเชื้อชาติ ศาสนา และวัฒนธรรม ซึ่งความหลากหลายนี้ได้เป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่ง ที่เชื้อเชิญให้นักท่องเที่ยว และผู้สนใจเดินทางเข้ามาเพื่อค้นหาคำตอบ เพราะบนความหลากหลายนั้น กลับสามารถผสมผสานสิ่งต่างๆให้เข้ากันได้อย่างลงตัวนั่นเอง เป็นสิ่งสำคัญที่เป็นภาพลักษณ์และเสน่ห์ของจังหวัดชายแดนภาคใต้ ที่ทำให้หลายๆคนพูดถึง จังหวัดชายแดนภาคใต้พร้อมต้อนรับผู้มาเยือนอย่างอบอุ่นและจริงใจ
สื่อสารสร้างความเข้าใจสู่การพัฒนาชายแดนใต้กับกรมประชาสัมพันธ์ ตอนกระโปะดอกแก้ว สหกิจชุมชนเพื่อสังคม สหกิจชุมชน กระโปะหรือข้าวเกรียบปลา ตราดอกแก้ว เป็นความพยายามในการสร้างอาชีพให้แก่กลุ่มแม่บ้านในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ เพื่อสามารถหนุนเสริมรายได้ให้แก่ครอบครัว ผ่านผลิตภัณฑ์พื้นบ้านที่ยกระดับการออกแบบ และสร้างตลาดลูกค้าไปทั่วประเทศ ดังที่คุณโรสมาดินกิตินัย ประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนกระโปะตราดอกแก้ว ได้เล่าให้ฟังถึงที่มาของการทำกระโปะ
คือโป๊ะเป็นอาหารพื้นถิ่นบ้านๆแต่ขึ้นห้างได้การุก็ปิ๊งไอเดียตอนนั้นว่าการุอยากทำกระโป๊ะล่ะเพราะอยากจะให้คนภายนอกได้รับรู้ว่า ภาคใต้บ้านเราสามจังหวัดบ้านเรามีอะไรที่ดีๆที่พร้อมที่จะจะนำเสนอให้ภายนอกรู้ แต่ว่าขั้นตอนของการุจะมองว่ากระโป๊ะที่เอาเอามาขายในห้างอ่ะมันคงไม่ใช่ลักษณะถงกล้วยแขกก็เลยต้องแต่งตัวให้สวยงามให้เป็นภาพลักษณ์ที่ว่าเป็นของฝากได้ของพร้อมทานได้นะคะ
กรือโป๊ะตราดอกแก้ว เป็นกิจการเพื่อสังคมเล็กๆ ที่ช่วยขับเคลื่อนวาระสตรี และสร้างศักยภาพของผู้หญิงที่ได้รับผลกระทบจากเศรษฐกิจ และเหตุการณ์ในพื้นที่ ด้วยความพยายามสร้างองค์ความรู้ ด้านการผลิต และการเชื่อมต่อกับตลาดที่ทันกับยุคสมัย
แต่ณภาวะปัจจุบันภาวะสถานการณ์โควิดนี้ ทุกอย่างก็เปลี่ยนไป เราก็ต้องมาต่อสู้แล้วต้องมาเริ่มต้นใหม่โดยที่ว่าขายออนไลน์มากขึ้นนะคะเพราะว่าหลายหน่วยงานก็มาหนุนเสริมมาช่วยให้ความรู้เรื่องออนไลน์นะคะวินาทีนี้การขายออนไลน์เป็นทางเดียวที่อยู่รอดได้นะคะ ทางดอกแก้วก็จะมีการขายทางแพลตฟอร์ม Shopee บ้าง Lazada บ้างแล้วก็ไลฟ์สดบ้างค่ะเรามีโอกาสดีตรงที่ว่าขณะที่สถานการณ์บ้านเราแย่ๆแต่ว่ามีหลายหน่วยงานพร้อมที่จะหนุนเสริมอย่างเช่นกลุ่มดอกแก้วนะคะจะมีมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์มปัตตานีนะคะก็ให้ความรู้ขั้นตอนการผลิตการยืดอายุของอาหารนะคะสำนักงานพาณิชย์ก็เรื่องทางด้านการตลาดนะคะอุตสาหกรรมก็จะให้ความรู้เรื่องออนไลน์บ้างแล้วก็แพคเกจจิ้งบ้างนะคะ
กรือโป๊ะของที่นี่มีวางขายตามร้านขายของฝาก และบนเว็บไซต์แอปพลิเคชัน Shopee Lazada โดยมีแคตตาล็อกสินค้าให้เลือกซื้อ การทำงานร่วมกับชุมชน ผ่านการเสริมสร้างทางเศรษฐกิจ เป็นอีกแนวทางในการสร้างสันติภาพ ผ่านการวางรากฐานที่มั่นคงด้านอาชีพ สร้างสถานะให้เข้มแข็ง และสร้างการเปลี่ยนแปลงของสังคม ด้วยพลังและศักยภาพของสตรีในชายแดนใต้ ด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์
ค่ะท่านผู้ฟังคะกลับเข้าสู่รายการใต้สันติสุขนะคะเราจะมาส่งต่อกันเรื่องราวดีๆนะคะที่ทางด้านของ ท่านรัฐมนตรีอนุชาได้มีการหนุนรัฐนะคะให้ผลักดันเศรษฐกิจฐานรากกระตุ้นเงินบาทแรกของแผ่นดินผ่านบทบาทกองทุนหมู่บ้านสร้างชุมชนเข้มแข็งพึ่งพาตนเองได้ค่ะที่ศูนย์ประชุมนานาชาติฉลองสิริราชสมบัติครบหกสิบปีมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานายอนุชานาคาศัยนะคะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีท่านก็เป็นประธานเปิดการจัดกิจกรรมส่งเสริมและสร้างโอกาสในการพัฒนาหมู่บ้านและชุมชนในพื้นที่จังหวัดสงขลานะคะซึ่งก็จัดโดยกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติโดยมีนายเจษฎาจิตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลานายพยมพรหมเพชรสสสงขลาเขตสามนะคะร้อยตำรวจเอกอรุณสวัสดิ์สสสงขลาเขตสี่นายนิพันธ์สิริธรสสตรังเขตหนึ่งนายอดิสันอาลีอิสเฮาะสสยะลาเขตหนึ่งนะคะแล้วก็นายธัญชยานัท เจียรธนัทการค่ะเลขานุการรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนายเบญจพลนาประเสริฐผู้อำนวยการสำนักงานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติเครือข่ายหมู่บ้านองค์กรภาครัฐภาคเอกชนประชาชนและก็สื่อมวลชนเข้าร่วมงานเป็นจำนวนมากนะคะซึ่งการจัดกิจกรรมส่งเสริมและสร้างโอกาสในการพัฒนาหมู่บ้านและชุมชนเนี่ยจัดขึ้นภายใต้แนวคิด สร้างเสริมส่งต่อสู่อนาคตนะคะซึ่งก็จัดขึ้นระหว่างเดือนมิถุนายนถึงเดือนกรกฎาคม สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบห้า ใน สี่ ภูมิภาค เก้า จังหวัด อันนี้ก็ประกอบด้วยจังหวัดชัยนาท สงขลา ยะลา นครศรีธรรมราช ชัยภูมิ อุบลราชธานี สุโขทัย เชียงใหม่ และก็ชลบุรีนะคะ ก็เพื่อที่จะสร้างการรับรู้ผลการดำเนินงานของกองทุนหมู่บ้าน โดยเปิดโอกาสให้กองทุนหมู่บ้านและก็ชุมชนต่างๆเนี่ยรวมทั้งเครือข่ายแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ถ่ายทอดบทเรียนอย่างสร้างสรรค์นะคะ แล้วก็นำผลิตภัณฑ์ของกองทุนหมู่บ้านมาส่งเสริมทำการตลาดสู่ภาคประชาชนให้แพร่หลายมากขึ้น ผ่านช่องทางออนไลน์ มุ่งเน้นการแสดงอัตลักษณ์และก็ตัวตนของกองทุนหมู่บ้านแต่ละแห่งนะคะ เพื่อนำไปสู่การส่งเสริมอาชีพ สร้างงานสร้างรายได้ให้กับสมาชิกอย่างยั่งยืนค่ะ รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะ ก็ได้กล่าวแสดงความยินดีในโอกาสที่กองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติได้ดำเนินการช่วยเหลือชุมชนมาตลอด ยี่สิบ ปี การก้าวเข้าสู่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ทางกองทุนก็ยังคงมุ่งมั่นพัฒนาและก็เสริมสร้างความมั่นคงให้แก่ทุกชุมชนทั่วประเทศนะคะ ซึ่งก็เป็นไปตามวัตถุประสงค์แรกที่ต้องการมีการจัดตั้งกองทุนขึ้นภายใต้การบริหารงานของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีที่มุ่งเน้นให้กองทุนมีส่วนช่วยในการยกระดับเศรษฐกิจชุมชน เสริมสร้างความสามารถในการแข่งขันผ่านการแลกเปลี่ยนความรู้ประสบการณ์ รวมถึงการถ่ายทอดเทคโนโลยีและก็นวัตกรรม แนวคิดการพัฒนาเศรษฐกิจชุมชน ซึ่งในส่วนของ บี ซี จี Economy Model เนี่ยก็จะเป็นโมเดลการพัฒนาเศรษฐกิจใหม่นะคะที่นำไปสู่การยกระดับคุณภาพชีวิตของคนไทยอย่างทั่วถึงและก็ยั่งยืนนะคะ นอกจากนี้นะคะทางด้านของท่านรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีท่านก็ยังกล่าวเพิ่มเติมนะคะว่าการก่อตั้งกองทุนหมู่บ้านนะคะก็มีแนวคิดเพื่อที่จะให้ประชาชนเนี่ยหลุดพ้นจากเรื่องของความยากจนนะคะหมดหนี้หมดสินสามารถพึ่งพาตนเองได้นะคะแล้วก็ ยังมีฐานะที่มั่นคงอย่างเท่าเทียมนะคะตนเชื่อมั่นว่าการเสริมสร้างความเข้มแข็งผ่านเงินบาทแรกของแผ่นดินนั่นก็คือเงินจากดินเงินจากน้ำอันนี้ก็จะเป็นการขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานให้สามารถเดินต่อไปและจะเป็นแนวทางให้บรรลุวัตถุประสงค์ที่ทางกองทุนตั้งไว้ก็คือการสร้างรายได้ให้กับสมาชิกอย่างยั่งยืนนะคะทั้งนี้การจะทำให้เศรษฐกิจของประเทศมีความเข้มแข็งอันนี้ก็ต้องคำนึงถึงกำลังซื้อหลักนะคะนั่นก็คือคนที่อยู่ในระดับเศรษฐกิจฐานรากที่เป็นคนส่วนใหญ่ของประเทศโอกาสนี้รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ได้มอบรางวัลชนะเลิศและก็รองชนะเลิศแก่ผู้แทนกองทุนในหมู่บ้านในสามสาขานะคะก็ประกอบไปด้วยประเภทกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองตัวอย่างประเภทตามแนวทางประชารัฐตัวอย่างแล้วก็ประเภทเครือข่ายกองทุนหมู่บ้านและก็ชุมชนเมืองตัวอย่างแล้วก็ได้เยี่ยมชมนิทรรศการผลงานของกองทุนหมู่บ้านด้วยนะคะจากนั้นในช่วงบ่ายนะคะนายอนุชานาคาศัยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีและคณะก็ได้ลงพื้นที่ไปยังหมู่ที่สามตำบลท่าโพ อำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาเพื่อลงตรวจเยี่ยมการดำเนินโครงการฟาร์มเกษตรกรประชารัฐกองทุนหมู่บ้าน ท่าโพตกนะคะอันนี้ก็จะมีเลี้ยงการเลี้ยงโคขุนแล้วก็ผลิตปุ๋ยมูลวัวอัดเม็ดนะคะซึ่งการลงพื้นที่แห่งนี้ก็เพื่อที่จะติดตามการดำเนินกิจกรรมส่งเสริมและสร้างโอกาสในการพัฒนาหมู่บ้านและก็ชุมชนซึ่งรัฐบาลโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐบาลมุ่งแก้ไขปัญหาความยากจนในระดับฐานรากของประเทศโดยให้หมู่บ้านและก็ชุมชนเป็นผู้กำหนดอนาคตและจัดการหมู่บ้านชุมชนด้วยคุณค่าและภูมิปัญญาของตนเองโดยมีนายชนะทันแสงพุ่มค่ะรองเลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือว่าสอบต.นะคะนางสุนิสารรามแก้วผู้ช่วยเลขาธิการสอบต.หัวหน้าส่วนราชการเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะคะแล้วก็ยังมีกลุ่มสมาชิกกองทุนหมู่บ้านกลุ่มเกษตรกรและก็ประชาชนในพื้นที่ร่วมให้การต้อนรับด้วยนะคะซึ่งโอกาสนี้ทางด้านของนายอนุชานาคาสายพร้อมคณะนะคะยังได้เดินทางไปที่ด่านประดังเบซาหรือว่าด่านนอกอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาเพื่อตรวจความพร้อมในการรองรับการค้าชายแดนไทยมาเลเซียและก็การต้อนรับนักท่องเที่ยวจากประเทศมาเลเซียที่จะเข้าสู่ประเทศไทยด้วยนะคะโดยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็เน้นย้ำให้เจ้าหน้าที่ทุกคนทำหน้าที่ให้สุดกำลังความสามารถเลยทีเดียวนะคะเพื่อที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวต่างชาติด้วยหัวใจและก็กำลังความสามารถของกลุ่มด้วยนะคะอันนี้ก็ถือเป็นหัวใจสำคัญทีเดียวนะคะที่เราทุกคนทุกฝ่ายจะต้องช่วยกันค่ะอ่ะมาดูในเรื่องของ กาแฟกันบ้างอันนี้น่าสนใจมากมายทีเดียวสำสำหรับคอกาแฟนะคะ เกษตรกรกาแฟโรบัสต้าอำเภอสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลาก็ปลื้มละนะคะที่ปลื้มไม่ใช่อะไรก็ท่านผู้ฟังเนื่องจากว่าทางสอบต.ก็จับมือกับคาเฟ่อเมซอนพัฒนาคุณภาพกาแฟสร้างอัตลักษณ์เฉพาะถิ่นพร้อมที่จะยกระดับสู่สากลด้วยนะคะอันนี้ก็มาจากพระราชดำรัสของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่ต้องการส่งเสริมให้เกษตรกรในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้หันมาปลูกกาแฟเนื่องจากว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะที่จะสามารถสร้างอาชีพสร้างรายได้อย่างดีทางสอบต.ในฐานะตัวแทนของหน่วยงานที่จะนำหน้าในด้านของการพัฒนาในพื้นที่จึงจับมือกับสภาเกษตรกรแห่งชาติและก็ฝ่ายธุรกิจของคาเฟ่อเมซอนนะคะใน บริษัทปตท.น้ำมันและก็ค้าปลีกจำกัดมหาชนร่วมกันขับเคลื่อนและก็พัฒนากาแฟโรบัสต้าที่ปัจจุบันถือว่าเป็นพืชเศรษฐกิจชนิดหนึ่งที่เกษตรในพื้นที่นิยมปลูกกันขึ้นมามากโดยเฉพาะในพื้นที่อำเภอเบตงและก็อำเภอทานโตจังหวัดยะลานะคะแล้วก็อำเภอสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลาด้วยนะคะซึ่ง ทางด้านของนายจิรวัฒน์นุ่นศรีค่ะประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเกษตรผสมผสานรักบ้านเกิดตำบลเขาแดงอำเภอสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลาก็เปิดเผยนะคะว่าเดิมทีเลยเนี่ยอำเภอสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลาเนี่ยเป็นจุดกำเนิดของกาแฟโรบัสต้าที่แรกของประเทศไทยเลยแต่เนื่องจากว่าในอดีตเนี่ยเกษตรกรส่วนใหญ่ปลูกต้นยางซึ่งเป็นพืชเศรษฐกิจนะคะก็ทำให้กาแฟเนี่ยยังไม่ได้รับความนิยมเท่าที่ควรเกษตรกรในพื้นที่นะคะก็โค่นกาแฟทิ้งไปแต่ว่ายังคงเหลือสายพันธุ์ดั้งเดิมที่มีอายุมากกว่าสามร้อยปีขึ้นไปขึ้นอยู่ริมเชิงเขาบริเวณถ้ำถ้ำคอกนะคะซึ่งสถานที่นี้เคยเป็นที่นั่งวิปัสสนาของหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดเมื่อครั้งที่ท่านไปธุดงค์ในสมัยกรุงศรีอยุธยานะคะเกษตรกรก็เลยได้มีแนวคิดในการที่จะรวบรวมสมาชิกจัดตั้งกลุ่มวิสาหกิจชุมชนขึ้นแล้วก็ปลูกกาแฟพันธุ์โรบัสต้าขึ้นอีกครั้งนะคะเพื่อเป็นการอนุรักษ์ให้คอกาแฟได้ลองชิมนะคะสำหรับความพิเศษนะคะของกาแฟโรบัสต้าโดยทั่วไปเนี่ยจะมีกาแฟสองซีกแต่ว่าเมล็ดกาแฟที่นี่จะมีลูกเดียวอันนี้ทำให้สารอาหารที่อยู่ในกาแฟก็เยอะกว่าแล้วก็จะมีรสชาติที่ดีกว่ากาแฟทั่วไปนะคะเรียกว่าเป็นดิวเบอรี่หรือว่าไฟโรบัสต้านะคะที่นี่ก็ยังมี การเขาเรียกว่ากาแฟโรบัสต้ายอดดำอันนี้ก็เป็นสายพันธุ์ที่มีลักษณะเฉพาะถิ่นของตำบลเขาแดงนะคะขณะนี้เกษตรกรก็ได้ใช้พื้นที่กว่าสามไร่เป็นแปลงสาธิตทดลองปลูกผสมผสานกับพืชชนิดอื่นโดยความพิเศษของสายพันธุ์โรบัสต้ายอดดำนะคะลักษณะใบก็จะมีสีดำออกม่วงหากมีดอกก็จะมีสีขาวขอบม่วงผลสีดำออกม่วงรสชาติไม่หวานไม่เปรี้ยวมีความนุ่มละมุนเข้มข้นกว่ากาแฟทั่วไปนะคะนอกจากนี้ก็ยังมีสรรพคุณที่จะช่วยทำให้ระบบขับถ่ายดีจนทำให้ปัจจุบันกาแฟยอดดำได้รับความนิยมแล้วก็เป็นที่ถูกอกถูกใจของคอกาแฟมากยิ่งขึ้นนะคะส่วนทางด้านของประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนก็ยังออกมาเปิดเผยนะคะว่าอันนี้ถือเป็นโอกาสดีที่สอบต.ส่งเสริมให้เกษตรกรในพื้นที่นะคะปลูกกาแฟพร้อมกันนี้ยังได้นำผู้แทนจากบริษัทคาเฟ่อเมซอนเข้ามาดูในพื้นที่ด้วยอันนี้ก็มีการให้ความรู้ข้อแนะนำต่างๆก็เป็นประโยชน์มากมายสำหรับเกษตรกรนะคะก็จะมีการ เขาเรียกว่านำความรู้ที่ได้นะคะไปปรับใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะเพื่อที่จะให้ได้ผลผลิตที่มีคุณภาพมากขึ้นนะคะหลังจากที่มีการหารือกันแล้วนะคะก็คาดว่าปลายปีนี้ทางบริษัทคาเฟ่อเมซอนจะสามารถรับซื้อผลผลิตได้ทั้งหมดอย่างแน่นอนนะคะอันนี้ก็เป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับเกษตรกรนะคะเอาละค่ะต่อไปนี่เราก็จะได้ชิมกาแฟนะคะจากของทางภาคใต้ที่แบบหวานละมุน <laughs> แบบไหนเอาอดใจรอไว้ก่อนละกันค่ะแต่ว่าตอนนี้ไม่ต้องอดใจรอเวลาหมดนะคะเดี๋ยวกลับมาเจอเจอกันได้ใหม่ในครั้งหน้านะคะช่วงของรายการใต้สันติสุขวันนี้หมดเวลาค่ะลาไปก่อนโชคดีมีความสุขสวัสดีจ้า
ป่านนี้เขาคงเฝ้าคอยเอาใจกันทั้งวัน ป่านนี้เขาคงออดอ้อนรำพันกันทั้งคืน ก็คงเหมือนวันที่เธอบอกฉันจะไม่ลืม แต่เธอก็ลืมและเธอก็กลายเป็นของใคร ป่านนี้ฉันควรจะลืมว่าเราเคยรักกัน ป่านนี้ฉันควรจะลืมถ้อยคำตามสัญญา เพื่อตัวฉันเองจะไม่ต้องทนทรมาน แต่มันก็ตามติดตาติดใจนานแสนนาน เธอกับเขา ก็คงเหมือนเราเคยเคย รู้ว่าเคยยังไงยิ่งทรมาน เธอกับฉัน ไม่ควรรักกันเกินเลย รักที่เคยและคืนย้อนมา ทรมาน ป่านนี้เขาคงเฝ้าคอยเอาใจกันทั้งวัน ป่านนี้เขาคงออดอ้อนรำพันกันทั้งคืน ก็คงเหมือนวันที่เธอบอกฉันจะไม่ลืม แต่เธอก็ลืมและเธอก็กลายเป็นของใคร เธอกับเขา ก็คงเหมือนเราเคยเคย รู้ว่าเคยยังไงยิ่งทรมาน เธอกับฉัน ไม่ควรรักกันเกินเลย รักที่เคยและคืนย้อนมา ทรมาน เธอกับเขา ก็คงเหมือนเราเคยเค ย รู้ว่าเคยยังไงยิ่งทรมาน เธอกับฉัน ไม่ควรรักกันเกินเลย รักที่เคยนั้นคืนย้อนมา ทรมานเธอกับเขา ก็คงเหมือนเราเคยเคย รู้ว่าเคยยังไงยิ่งทรมาน เธอกับฉัน